สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ อย่างที่บอกนะครับผู้คนในโลกสมัยนี้นะอาจจะมีคนที่สนใจศาสนาลดน้อยลงมีความเชื่อในศาสนาลดน้อยลงเป็นไปได้นะเพราะความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะทางนวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะทำให้ผู้คนมีความเชื่อมั่นในทางวิทยาศาสตร์สูง แต่คนส่วนใหญ่อาจจะหารู้ไม่ว่านะครับนะจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือความจริงนะทางด้านวัตถุ แต่ว่าความจริงทางด้านจิตใจนามธรรมเนี่ยนะวิทยาศาสตร์ไปไม่ถึงนะสิ่งที่จะไปถึงนะในเรื่องของจิตใจนามธรรมเนี่ยก็คือพุทธศาสนานะผมถึงได้ทำคลิปในช่วงเช้ามืดนะในทุกๆวันนะในช่วงประมาณตีสี่ตีห้านี่แหละครับนะเพื่อพูดถึงเรื่องของการฝึกฝนอบรมพัฒนาจิตใจนะโดยใช้หลักทางสายกลางนะคำสอนในพุทธศาสนาก็มีผู้รับชมบางท่านนะครับอาจจะฟังแล้วสนใจนะก็สอบถามเข้ามาแต่ที่ผมบอกนะครับนะผมก็พูดถึงเบื้องต้นของการเจริญสติภาวนาเท่านั้นนะครับถ้าต้องการฝึกฝนจริงจังเนี่ยต้องหาครูบาอาจารย์ ซึ่งครูบาอาจารย์ของผมนี่ก็คือพระป่าสายกรรมฐานนะก็คือมีพระอาจารย์ใหญ่คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะที่ผมให้ความเคารพสูงสุดนะครับนะในปัจจุบัน นะแล้วก็มีครูบาอาจารย์คือพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะและหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะซึ่งผมใช้หลักการภาวนาของท่านมาตลอด ซึ่งผมมองเรียกว่าการเจริญสมถะนะนำวิปัสสนาก็คือการทำจิตนะให้สงบเป็นสมาธิตั้งมั่นก่อน เราค่อยออกเดินวิปัสสนานะครับคือการใช้ปัญญาเพราะผมมองไม่เห็นว่านะถ้าเกิดการฝึกฝนโดยการใช้ปัญญาโดยที่จิตไม่สงบแล้วเนี่ยนะมันจะสามารถรู้สัจธรรมความจริง จะสามารถรู้เห็นนะว่าการทำงานของจิตเป็นอย่างไรขันธ์ห้านะเป็นอย่างไรนะไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้นั่นเองนะถ้าส่วนของสมถะนะไม่ แข็งแรงพอนะก็ไม่สามารถทำวิปัสสนาได้ ผมจึงได้ทำคลิปนะเบื้องต้นนะของการเจริญสติภาวนาขึ้นมาหลายคลิปแล้วนะครับลองย้อนดูนะฮะ ตั้งแต่เริ่มต้นเราควรจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อขันธ์ห้านะขันธ์ห้านี่คืออะไรเกิดมาจากอะไรนะแล้วเราควรจะปฏิบัติต่อมันอย่างไรนะแล้วก็ผมก็พูดถึงเรื่องของการฝึกฝนเจริญสติภาวนาโดยใช้สมถะนำวิปัสสนาก็คือการทำจิตให้สงบนะตั้งมั่นนะด้วยสมาธิก่อน จนถึงฐานของจิตนะคำว่าฐานของจิตก็คือเห็นจิตมันนิ่งนั่นเองนะจิตนิ่งอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งนะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างต่อเนื่องนะจนกระทั่งเห็นมันเคลื่อนนะออกไปรับรู้อารมณ์ต่างๆนะซึ่งเรียกว่าวิญญาณนะจิตออกไปรับรู้อารมณ์ผ่านทางประตูทั้งหกนะตาหูจมูกลิ้นกายใจความนึกคิดเนี่ย ก็เรียกว่าวิญญาณนะก็คือหนึ่งในขันธ์ห้าแหละครับนะวิญญาณทางตาวิญญาณทางหูวิญญาณทางจมูกวิญญาณทางลิ้นวิญญาณทางกายวิญญาณทางใจ เมื่อเรานะทำจิตให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธินะเมื่อจิตเคลื่อนออกไปนะเราก็เห็นจิตเคลื่อนออกไป การที่รู้เห็นตามความเป็นจริงไม่ใช่คิดนะรู้เห็นตามความเป็นจริงนะก็เรียกว่าวิปัสสนานะกรรมฐานนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเราสามารถนะทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะไม่ใช่อยู่ๆไปนั่งสมาธิหลับหูหลับตานะนั่งไปทำอะไรก็ไม่ทราบนะนั่งไปนะหลงทางไปก็มีหลงนิมิตไปก็มากนะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร พระพุทธเจ้าสอนว่าขันธ์ห้านี้ไม่เที่ยงนะกองทั้งหลายในขันธ์ห้าทั้งห้ากองเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี้ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์คือมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา นะเราจะเรียกสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์นะว่าเป็นตัวตนได้อย่างไรมันก็ไม่ใช่ตัวตนนะลองพิสูจน์เอง นะเมื่อมันไม่ใช่ตัวตนเราจะเรียกว่ามันเป็นเรามันเป็นของเราได้อย่างไรอันนี้คือความหลง แต่แน่นอนสิ่งที่เราฟังเราคิดพิจารณาตามเนี่ยมันเป็นสัญญานะความจำที่เราฟังมาหรือเราใช้ความคิดซึ่งเป็นสังขารนะซึ่งมันก็คือขันธ์ห้านั่นเอง ซึ่งไม่สามารถไปรู้ความจริงได้นะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการเห็นนะรู้ตามความเป็นจริง มันเราเราจึงจำเป็นมีความจำเป็นต้องฝึกฝนเจริญสติภาวนา นะครับให้มีสติอยู่ที่จิตมันก็คือจิตอยู่กับความเป็นปัจจุบันนั่นเองนะเราก็จะเห็นว่าจิตมันเกิดแล้วก็ดับ นะจิตมันออกไปรู้นะในขันธ์ห้ามันเห็นขันธ์ห้าเกิดแล้วก็ดับ รูปเกิดแล้วก็ดับเวทนาเกิดแล้วก็ดับสัญญาเกิดแล้วก็ดับสังขารเกิดแล้วก็ดับวิญญาณเกิดแล้วก็ดับ มันเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นนะเมื่อเราสามารถนะพิสูจน์นะด้วยการฝึกฝนเจริญสติภาวนา นะจนเห็นตามความเป็นจริงด้วยตนเอง ไม่ใช่การนึกคิดไม่ใช่การจดจำเป็นการเห็นที่ปัจจุบันขณะ นะไม่ใช่เป็นการเพ่งดูนะไม่ใช่เป็นการบังคับไปดักดูไม่ใช่ทั้งสิ้น นะพวกนั้นก็เรียกว่ามันเป็นตกอยู่ภายใต้ความนึกคิดความหลง นะตัณหาทั้งสิ้นเลยนะของการปฏิบัติธรรมนะครับ มันเบื้องต้นถึงบอกว่าเราต้องทำความเข้าใจก่อนเราจะพิสูจน์อะไรเราต้องการพิสูจน์ขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา มาไปทำความเข้าใจก่อนว่าขันธ์ห้าคืออะไร ต่อมาเราต้องรู้ก่อนว่าจิตนี่มันทำงานอย่างไรความทุกข์ของมันที่เกิดขึ้นในจิตเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากจิตที่ออกมารับรู้อารมณ์ นะออกมาทางสลายตนะเนี่ยในวงล้อปฏิจจสมุปบาทเนี่ย คือจิตมันออกมารับรู้อารมณ์เราจึงต้องมีความรู้ความเข้าใจถึงเรื่องของห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาท ที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วพระเจ้าก็หักโค่นนะเจ้าวงล้อปฏิจจสมุปบาทซึ่งก็คือวงล้อนะแห่งการเกิดตายทั้งหลายนะเป็นวงล้อที่ทำให้จิตเนี่ยถูกกักขังอยู่ นะเวียนว่ายตายเกิด นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับผมบอกเป็นเบื้องต้นนะของการเจริญสติภาวนานะถ้าคนเราอยู่ๆไปนั่งหลับตาเลยยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าขันธ์ห้านี่คืออะไรเขาบอกให้ดูขันธ์ห้าก็นึกว่านะขันอาบน้ำหรือเปล่านะขันธ์แปลว่ากองนะขันธ์ห้าแปลว่ามันมีห้ากองนะร่างกายอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดการรับรู้ของเรานะความจดจำนะเอ่อต่างๆเนี่ยเรียกว่าขันธ์ห้าก็ประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะตามภาพเนี่ยแหละครับ นะหลังจากนั้นเราก็ต้องรู้ว่าจิตเนี่ยนะมันออกมาทำงานผ่านทางสลายตนะคือผ่านมาทาง ช่องทางอ่ะนะที่มันจะออกมารับรู้โลก ผ่านหกช่องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมัน นะครับออกมารับรู้อารมณ์เขาเรียกว่าเกิดผัสสะ นะตากระทบรูปหูกระทบเสียง นะครับจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสนะครับแล้วก็จิตกระทบความนึกคิด นะปรุงแต่งนะจินตนาการภาพนิมิตทั้งหลาย นะเมื่อมันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะมันก็เกิดเป็นความรู้สึกขึ้นมาเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเฉยๆนะมันก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นนะเกิดตัณหาเกิดอุปทานก็เกิดเป็นความทุกข์นะความโศกเศร้าพิลีพิไลลำพันธ์นะก็วนเวียนอยู่ในวงล้อปฏิจจสมุปบาทเนี่ยในในแต่ละวัน นะในแต่ละ ปีนะจนกระทั่งในแต่ละชาตินะตายไปก็วนเวียนอยู่เงี้ยตราบใดที่อวิชชา คือความไม่รู้คือสังโยชน์ตัวสุดท้ายนะครับยังไม่สิ้นลงคือยังไม่เป็นพระอรหันต์นั่นเอง ต่อให้เป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นนะพระโสดาบันนะพระสกทาคามีพระอนาคามีนะก็ยังเกิดนะตราบใดอวิชชาเนี่ยนะมันยังไม่ ดับสิ้นไป นะ ผมถึงบอกว่าทุกท่านจะต้องรู้หลักการนะในแผนที่ใหญ่นะผมถึงพูดตั้งแต่เรื่องของเบื้องต้นของการภาวนาคือขันธ์ห้าพูดถึงเรื่องของวงล้อปฏิจจสมุปบาทนะพูดถึงเรื่องของการย้อนวงล้อปฏิจจสมุปบาทเพื่อจะไปพิสูจน์ด้วยตนเอง นะในสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้เรียกว่ามรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งซึ่งนี่คือแผนที่หลักที่สำคัญแผนที่ใหญ่ นะครับไม่ได้ผิดไปจากสิ่งที่เป็นสัจธรรมเหล่านี้ นะใครที่ศึกษาพุทธศาสนามาถูกต้องมาที่แก่นก็ต้องเห็นสัจธรรมเหมือนกันเช่นนี้มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนะไม่เป็นอย่างอื่น นะครับเมื่อสังโยชน์ถูกละจะเกิดผลอย่างนี้นะก็เป็นไปตามเช่นนี้นะวันนี้คือสิ่งที่พระเจ้า ได้ตรัสสอนนะพระสาวกนะองค์สุดท้ายนี่คือสิ่งที่พุทธศาสนานะแตกต่างจากศาสนาอื่น เป็นศาสนาเดียวที่พูดถึงเรื่องทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดเป็นศาสนาเดียวที่พูดถึงอริยบุคคลสี่นะครับ เพราะนี่คือแผนที่สำคัญของผู้ที่ นะจะสนใจนะฝึกฝนปฏิบัติธรรมจึงต้องเข้าใจว่าอริยมรรคแปดมีทั้งสองส่วนคือส่วนสมถะภาวนาและวิปัสสนาภาวนาเป้าหมายก็คือมรรคผลนิพพานนะก็คือแต่ละท่านต้องไปพิสูจน์เอาเองนะให้เห็นเอาเองว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอย่างไรผู้ที่พิสูจน์ได้ก็เรียกว่าบรรลุธรรมนะก็สามารถละสังโยชน์เป็นขั้นๆนั่นเองนะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ